สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับสื่อออนไลน์นะครับ ที่จะทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้จำใจใช้สไตล์เซียนนอกตำรานะครับ ในซีรีส์นี้เราจะได้เรียนรู้และเข้าใจตลอดจนการนำไปใช้นะครับ ด้วยคลิปสั้นๆนะครับ ในเรื่องของสถิติเพื่อการวิจัยทางการศึกษานะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ เก้า แล้วนะครับ เราจะนำเสนอในเรื่องของการวิเคราะห์ถดถอยพหุคูณ นะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะใช้โปรแกรม Jamovi นะครับ ในการวิเคราะห์นะฮะข้อมูลต่างๆนะครับ เราไปชมรายละเอียดกันครับ ครับ จากตอนที่แล้วนะครับ เราจะเป็นการทดสอบการถดถอยอย่างง่ายนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าจะมีตัวแปรอิสระนะครับ เพียงแค่หนึ่งตัวที่มีอิทธิพลนะครับ ต่อตัวแปรตามนะครับ แต่ในการทำวิจัยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เราจะพบว่าในการศึกษาตัวแปรอิสระนะครับ ก็จะมีอยู่หลายตัวนะครับ เพื่อดูว่าตัวแปรใดบ้างนะครับ ที่จะส่งผลนะครับ ต่อการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามดังกล่าว ตัวอย่างเช่น ผลของการเรียนนะครับ เราจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ จะมีตัวแปรอิสระอยู่หลายตัวมากนะครับ ที่จะส่งผลต่อการเรียนของนักเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจเรียนของนักเรียนเองนะครับ หรือการดูแลของผู้ปกครองก็ตามนะครับ ตลอดจนในเรื่องของบรรยากาศในชั้นเรียนนะครับ รวมไปถึง วิธีการสอนของครูนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าผลการเรียนนะครับของนักเรียนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับตัวแปรในหลายๆตัวนะครับ แล้วก็มีตัวแปรอะไรบ้างนะครับ ที่จะส่งผลจริงๆกับการเรียนของนักเรียน จากความสัมพันธ์นะครับของตัวแปรอิสระในหลายๆตัวนะครับ ที่มีอิทธิพลต่อตัวแปรตามนะครับ เราจะใช้การวิเคราะห์ที่เรียกว่าการวิเคราะห์ถดถอยพหุคูณนะครับ หรือที่เรียกว่า multiple regression analysis นะครับ ซึ่งจะเป็นการวิเคราะห์การถดถอยนะครับของตัวแปรอิสระตั้งแต่สองตัวแปรขึ้นไปนะครับ เพื่ออธิบายการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามเพียงแค่หนึ่งตัวนะครับ ในที่นี้เราจะหาความสัมพันธ์นะครับในเชิงเส้นตรงระหว่างกลุ่มตัวแปรอิสระและก็ตัวแปรตาม ในรูปแบบนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์การถดถอยพหุคูณนะครับ โดยใช้สมการนะครับ yi เท่ากับเบต้าศูนย์บวกเบต้าหนึ่ง x หนึ่งนะครับบวกเบต้าสอง x สองบวกนะครับไปจนถึงเบต้า k นะครับแล้วก็ xk ใดๆนะครับตลอดจนบวกนะฮะ epsilon นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในความหมายของสมการนี้นะครับก็คือ y ก็จะเป็นค่าตัวแปรตามนะฮะในลำดับที่ i นะครับส่วนเบต้าศูนย์นะครับก็จะแทนค่าด้วยค่าคงที่ของสมการถดถอยนะครับที่จุดตัดแกน y นะครับ ก็จะเป็นค่าคงที่เมื่อ x เท่ากับศูนย์นะครับส่วน bi หรือ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม จนถึง bk นั้นเนี่ยจะเป็นค่าสัมประสิทธิ์ของการถดถอยนะหรือพารามิเตอร์ความชันของเส้นถดถอยนะครับส่วน xi นะครับก็จะเป็นค่าคงที่นะครับของตัวแปรอิสระในลำดับที่ i นะครับส่วน epsilon นะครับก็จะเป็นค่าความคลาดเคลื่อนนะครับที่ i ที่เกิดจาก y นะครับในกรณีที่มีการแจกแจงปกตินะครับค่าความคลาดเคลื่อนนี้จะมีค่าเท่ากับศูนย์ในการพิจารณานะครับสมการถดถอยพหุคูณนั้นเนี่ยนะครับเราจะพิจารณาจากค่าสัมประสิทธิ์นะครับของการตัดสินใจที่เราเรียกว่า coefficient of determination นะครับซึ่งในการวิเคราะห์ถดถอยอย่างง่ายนะครับเราจะแทนค่าด้วย r square นะครับแต่เนื่องจากว่ามีตัวแปรอิสระหลายตัวนะครับเป็นการถดถอยพหุคูณนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะใช้นะครับ r square ที่มีการปรับแก้นะครับเราเรียกมันว่า adjust r square นะครับหรือจะเป็น r bar square นั่นเองนะครับเราจะเห็นว่าสมการนะครับของ r bar square นะครับก็เป็นไปอย่างที่เห็นในรูปนี้นะครับนั่นก็หมายถึงว่า r bar square เนี่ยนะครับจะมีค่าสูงหรือใกล้หนึ่งนะครับตัวแปรอิสระ x สามารถอธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงค่าตัวแปรตามได้ดีนะครับแต่ถ้า r bar square นั้นมีค่าต่ำหรือใกล้ศูนย์นะครับเราก็จะหมายถึงว่าตัวแปรอิสระ x นะครับไม่สามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงค่าตัวแปรตาม y ได้ ในการทดสอบสมมติฐานนะครับเราจะมาทดสอบว่าตัวแปรอิสระนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับจะมีอิทธิพลต่อตัวแปรตามหรือไม่นะครับโดยที่เราจะใช้ค่าสัมประสิทธิ์ของการถดถอยนะครับที่เราเรียกว่าเบต้านั้นเนี่ยนะครับโดยให้ เอช ศูนย์ นะครับเบต้าหนึ่งเท่ากับเบต้าสองเท่ากับเบต้าสามนะครับไปจนถึงเบต้า k นะครับว่าเท่ากับศูนย์นะครับส่วน เอช หนึ่ง นะครับก็คือเป็นเบต้า i นะครับไม่เท่ากับศูนย์นะครับนั่นก็หมายถึงว่าถ้าเป็น เอช ศูนย์ นะครับตัวแปรอิสระทุกตัวเนี่ยจะไม่มีอิทธิพลต่อตัวแปรตามนะครับแต่ถ้าเรายอมรับ เอช หนึ่ง นะครับก็คือตัวแปรอิสระอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับที่มีอิทธิพลต่อตัวแปรตามในกรณีที่เราทำการทดสอบนะครับค่าเบต้านะครับพบว่าถ้าเราปฏิเสธ เอช ศูนย์ นะครับนั่นก็หมายถึงว่าจะต้องมีตัวแปรอิสระนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับที่มีอิทธิพลต่อตัวแปรตามนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการทดสอบนะสมมุติฐานต่อไปนะครับเพื่อพิจารณาว่าตัวแปรอิสระใดบ้างนะครับที่จะใช้ในการทำนายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะดูว่าตัวแปรอิสระแต่ละตัวนะครับถ้าเป็น เอช ศูนย์ นั่นก็หมายถึงว่าตัวแปรอิสระตัวที่ i ไม่สามารถทำนายได้นะครับส่วนถ้าเป็น เอช หนึ่ง ตัวแปรอิสระตัวที่ i สามารถใช้ทำนายได้นะครับตัวอย่างนะครับในการวิเคราะห์ถดถอยพหุคูณนะครับในการทดลองเก็บข้อมูลจากนักเรียนนะครับทั้งหมด ยี่สิบ คนนะครับเพื่อทำการทดสอบว่าความตั้งใจเรียนนะครับเราจะให้เป็นตัวแปรที่ชื่อว่า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับแล้วก็การเอาใจใส่ของผู้ปกครองนะครับก็คือเป็น เอ็กซ์ สอง นะครับบรรยากาศในชั้นเรียนนะครับเป็น เอ็กซ์ สาม และคุณภาพการสอนของครูนะครับเป็น เอ็กซ์ สี่ นั่นก็หมายถึงว่าเราจะมีตัวแปรนะครับที่เป็นตัวแปรอิสระนะครับถึงทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับว่าส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ของการเรียนนะครับในที่นี้คือค่า y หรือไม่ นะครับ แล้วก็จะมีรูปแบบของสมการที่ใช้ในการทำนายอย่างไร ในที่นี้นะครับเราจะกำหนดสมมติฐานทางสถิตินะครับ ค่าอัลฟานะครับเท่ากับ จุดศูนย์ห้า นะครับ โดยมีสมมติฐานนะครับทางสถิติว่าเบต้าหนึ่งนะครับเท่ากับเบต้าสองเท่ากับเบต้าสามเท่ากับเบต้าสี่เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ เอช หนึ่ง นะครับเบต้า i ไม่เท่ากับศูนย์ ในที่นี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะฮะจากนักเรียน ยี่สิบ คน มีตัวแปรทั้งสิ้นนะครับ สี่ ตัวด้วยกันนะครับ จากข้อมูลดังกล่าวทั้งหมดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบนะครับด้วยโปรแกรม JAMOVI กันนะครับ ครับ ตอนนี้เราเปิดโปรแกรม JAMOVI ขึ้นมานะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือการกำหนดค่าตัวแปรนะครับ ในที่นี้เรามีตัวแปรอยู่ทั้งหมดนะครับ ที่เป็นตัวแปรอิสระทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวแปรตาม หนึ่ง ตัวนะครับ ตัวแปรอิสระทั้ง สี่ ตัวนี้นะครับ ได้แก่ intent นะครับ parent นะครับ environment แล้วก็ teacher นะครับ แล้วก็ตัวแปรตามก็คือ result หรือผลการเรียนครับ ตัวแปรทั้งหมดนี้นะครับ เราจะใช้มาตรวัดนะครับที่เป็น continuous ทั้งหมดนะครับ เมื่อเรากำหนดนะครับตัวแปรนะครับดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการป้อนข้อมูลนะครับ ในที่นี้เราใช้ข้อมูลนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบ คนนะครับ จากตัวอย่างที่กำหนดให้ เมื่อเราป้อนข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปที่เมนูบาร์นะครับ ไปที่ Analyze นะครับ จากนั้นแล้วให้เราคลิกเลือกนะครับที่ Regression ครับ แล้วก็เลือกที่เมนูนะครับ Linear Regression ครับ ครับ ที่หน้าต่างของ Linear Regression นะครับ เราก็จะพบว่านะครับมีค่าตัวแปรนะครับที่ให้เราเลือกนะครับ ในช่องของ Dependent Variable นะครับ ก็คือตัวแปรตามนะครับ ให้เราเลือก Result นะครับ นะครับ จากนั้นแล้วนะครับที่ Covariance นะครับ ให้เราเลือกตัวแปรทั้งหมดนะครับ ทั้ง สี่ ตัวนะครับ เข้าไปที่ช่อง Covariance นะครับนะฮะเมื่อเราเลือกนะครับค่าตัวแปรนะครับ ลงในช่องที่กำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางฝั่ง Result นะครับ ใน Linear Regression นะครับ ก็จะมีตารางขึ้นมานะครับ อยู่ สอง ตารางด้วยกันนะครับ ในตารางแรกเราชื่อว่า Model Fit นะครับ ก็คือเป็นตารางในเรื่องของการวัดนะฮะรูปแบบนะครับ ในที่นี้นะครับยังปรากฏที่เป็นลักษณะของ R square นะครับ ดังนั้นนะครับในพหุคูณข้อตกลงก็คือเราจะต้องทำเป็น adjust R square นะครับ ให้เราไปที่แถบเมนู Model Fit ครับ นะจะเห็นว่านะครับในค่าที่กำหนดไว้ตั้งแต่แรกก็คือเป็นค่า r กับ r square นะครับ ให้เราติ๊กเลือกที่ adjust r square ครับ ในที่นี้เราจะพบว่านะครับค่า adjust r square นะครับมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดแปดแปด นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าค่า r square นี้นะครับที่มีการปรับเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มีค่าเข้าใกล้ หนึ่ง นะครับ จากนั้นแล้วนะครับเราก็จะมาทดสอบดูว่าแล้วมีตัวแปรนะครับที่เป็นตัวแปรอิสระใดบ้างนะครับที่ ส่งผลหรือมีอิทธิพลต่อตัวแปรตามนะครับ โดยเราไปที่ช่องนะครับ overall model test นะครับ เราจะทำการทดสอบ F test นะครับ คลิกเลือก จากนั้นครับค่าของ F test นะครับ ก็จะมาปรากฏนะครับที่ตารางนะครับ model fit นะครับ เราจะเห็นค่านะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ในที่นี้ก็คือค่า F test อยู่ที่ สามสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์แปด นะครับ มี ดี เอฟ หนึ่ง นะครับเท่ากับ สี่ แล้วก็ ดี เอฟ สอง เท่ากับ สิบห้า นะครับ ค่า p value นะครับที่ได้ก็คือน้อยกว่า จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับนั่นก็หมายถึงว่าน้อยกว่า จุดศูนย์ห้า นะครับที่เรากำหนดไว้ นะครับก็คือยอมรับ เอช หนึ่ง นะครับ ก็แสดงว่า นะอย่างน้อยที่สุดนะครับก็มีค่าที่เป็นตัวแปรที่เป็นตัวแปรอิสระนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับที่จะส่งผลหรือมีอิทธิพลต่อตัวแปรตาม จากนั้นนะครับเราก็จะมาพิจารณานะครับในตารางที่สอง นะครับเราจะพบว่านะฮะค่า p value นะครับก็จะมีค่าที่น้อยกว่า จุดศูนย์ห้า อยู่ทั้งหมด สาม ค่าด้วยกันก็คือมี intercept นะครับมี intent ก็คือความตั้งใจนะครับแล้วก็ค่าหนึ่งก็คือ environment นะครับก็คือ บรรยากาศนะครับของ ในชั้นเรียนนะครับที่มีค่าน้อยกว่า จุดศูนย์ห้า นั่นก็จะเห็นว่าตัวแปรอิสระนะครับที่มีอิทธิพลต่อตัวแปรตามนะครับก็จะมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันก็คือ intent กับ environment ครับทั้งหมดนี้เราก็สามารถที่จะคัดลอกนะครับตัวตารางนะครับไปใช้ในการวิเคราะห์ผลหรืออธิบายผลนะครับในงานวิจัยเราต่อไปนะครับเหมือนเดิมครับคลิกขวามือนะครับแล้วก็คลิกที่ copy นะครับเราก็สามารถที่จะนำเอาไปใช้นะครับรายงานผลต่อไปได้ครับ ครับตอนนี้เรามาสรุปนะครับในเรื่องของการวิเคราะห์ถดถอยพหุคูณนะครับจากตัวอย่างนะฮะที่เราทำผ่านโปรแกรม Jamovi นะครับเราจะพบจากตารางทั้งสองนะครับในจุดที่เราต้องพิจารณาอันดับแรกเลยก็คือ adjust r square นะครับในที่นี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดแปดแปด นะครับในที่นี้ความหมายก็คือมีค่าสูงนะครับแล้วก็เข้าใกล้กับหนึ่งนะครับนั่นก็หมายถึงว่าตัวแปรอิสระ x นะครับสามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงนะครับของค่าตัวแปรตามนะฮะที่เราเรียกว่า y ได้เป็นค่อนข้างดีนะครับ จากนั้นแล้วนะครับให้เราพิจารณาจุดที่สองนะครับก็คือค่า p value นะครับของ overall model test เนี่ยนะครับเราจะพบว่ามีค่าน้อยกว่านะครับจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งนั่นก็หมายถึงว่า มีค่าน้อยกว่าอัลฟานะครับจุดศูนย์ห้าตามที่เราตั้งไว้ความหมายก็คือเราจะยอมรับ เอช หนึ่ง นะครับนั่นก็หมายถึงว่าตัวแปรอิสระอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับมีอิทธิพลต่อตัวแปรตามจากนั้นแล้วให้เราพิจารณาตัวแปรอีกสี่ตัวนะครับเราพบว่าในที่นี้มีตัวแปรอยู่สองตัวด้วยกันก็คือ intent ก็คือความตั้งใจของนักเรียนนะครับกับค่า environment นั่นก็คือบรรยากาศในชั้นเรียนนะครับซึ่งมีค่าน้อยกว่า จุดศูนย์ห้า นะครับ ดังนั้นนะครับสมการนะครับของ การวิเคราะห์นะครับถดถอยพหุคูณในที่นี้นะครับเราก็จะได้ค่านะครับ y เท่ากับ สองจุดแปดเจ็ดเจ็ด นะครับในที่นี้ก็มาจาก intercept นะครับบวกกับนะครับ ศูนย์จุดห้าหนึ่งสอง x intent ก็คือเป็นค่าที่ได้มาจากตัวแปร intent นะครับ บวกกับ ศูนย์จุดสามศูนย์ห้า x environment ก็คือเป็นค่าคงที่นะครับที่ได้จากตัวแปร environment สรุปได้ว่านะครับในรูปแบบนะครับของสมการถดถอยพหุคูณนะครับที่สามารถนำไปสู่การทำนายได้นะครับก็จะมีค่าตัวแปรอยู่ทั้งหมดสองตัวที่เป็นตัวแปรตามที่มีอิทธิพลต่อตัวแปร y นะครับเราก็สามารถที่นำเอาสมการดังกล่าวนี้นะครับไปใช้ในการทำนายหรือพยากรณ์ต่อไปได้ครับ